อ่ะวิธีคิดคะแนนนะฮะคะแนนคิดเป็นร้อยละนี่คะแนนเต็มเนาะคะแนนที่ได้อันนี้คิดร้อยละเท่าไหร่ อ่ะอันนี้ลบออกก่อนก็ได้ ปุ๊บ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  อ่ะสูตรง่ายๆนี่ตามนี้นะ คะแนนที่ได้ตรงนี้ ช่องนี้เราคะแนนที่ได้ หารด้วยคะแนนเต็ม นะครับเนี่ยปิดวงเล็บคะแนนที่ได้หารด้วยคะแนนเต็มก่อนแล้วคูณร้อยละคูณตรงนี้อ่ะนี่ใส่สูตร ง่ายๆเท่ากับนะคะแนนที่ได้ ปึ๊บ หารด้วย คะแนนเต็มอ่ะปิดวงเล็บก่อน อ่ะปิดวงเล็บทีนี้คูณด้วยร้อยละ คูณ อันนี้ก็เป็นร้อยละห้า เนี่ยตามสูตร เสร็จแล้วก็ enter นี่เหมือนกันช่องอื่นก็เหมือนกันเนี่ย เก้าสิบเอ็ดคะแนนจากคะแนนเต็มก็สามคิดเป็นร้อยละ สามสิบเก้าจุดหนึ่ง เนี่ยฮะคะแนนเต็มคือสี่สิบ เนี่ยก็เสร็จแล้วแค่นี้ เนี่ยมาดูสูตรตรงนี้ง่ายๆ